เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi ครับ Mitsubishi ปี 2013 ครับ Mitsubishi Attrage รถยังสวยเลยครับในราคาหลักหมื่นเท่านั้นเอง 79,000 บาท นะครับใช้งานขับเที่ยวขับเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบาย เครื่องดีพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ไม่มีไฟโชว์ อุปกรณ์ต่างๆระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบมีกุญแจรีโมทให้ด้วย 79,000 บาทนั่นเอง ราคารวมโอนนะครับราคารวมโอน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถสวยๆและซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่สมุทรสงคราม เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยติดต่อเจ้าของโดยตรงนั่นเลยครับ ปี 2013 ครับเครื่อง 1.2 เกียร์ธรรมดา เบาะผ้าเดิมๆไม่ขาดกระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ